สวัสดีนักเรียนทุกคนนะวันนี้เรามาดูประเพณีบุญข้าวสากนะครับ เป็นประเพณีฮีตในเดือนที่10นะครับบุญข้าวสากจัดขึ้นในวัน ขึ้น15ค่ำเดือน10ซึ่งชาวบ้านจะจัดเตรียมสำรับอาหาร บรรจุในกล่องข้าวเหนียว เช่นอาหารแห้งปลาย่างเนื้อย่างแจ่วบองหรือน้ำพริกปลาร้าบอง และก็ห่อข้าวเล็กๆอีกห่อข้าวหนึ่งสำหรับอุทิศให้แก่ญาติ ผู้ที่ล่วงลับและนำไปทำบุญที่วัด โดยจะเขียนชื่อ ตัวเองสำหรับอาหารและเครื่องไทยทานใส่ไว้ในบาตรเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ได้จับฉลาก หากพระภิกษุสงฆ์รูปใดจับได้ชื่อของเราก็จะนำสำรับอาหารไปถวายพระสงฆ์รูปนั้น มูลเหตุพิธีกรรมเพื่อจะทำให้ ข้าวกล้าในนาที่ปักดำนั้นงอกงามนะครับได้ผลบริบูรณ์เป็นการอุทิศส่วนบุญกุศลให้ผู้ล่วงลับไปแล้ว เช้าในวันขึ้น15ค่ำเดือน10ญาติโยมจะพากันทำบุญตักบาตรครั้นถึงเวลาฉันเพลญาติโยมชาวบ้านเกือบทุกคนทุกหลังคาเรือนจะจัดพาข้าว คือสำรับกับข้าวพร้อมทั้งปัจจัยไทยทาน1ชุด เขียนชื่อของตนลงบนกระดาษม้วนใส่ในบาตรแล้วก็ ให้หัวหน้าผู้นำกล่าวคำถวายสลากภัตถวายแก่พระสงฆ์ที่อยู่ในวัดแล้วก็ทำการจับฉลากนะครับ เมื่อพระรูปใดจับได้ของใครก็จะนำไปประเคนพระรูปนั้น เมื่อฉันเพลเสร็จแล้วญาติโยมจะพากันรับพร กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับไป บุญนี้นะครับคน E-san จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบุญห่อข้าวใหญ่นะครับซึ่งเป็นประเพณี เดือน10ตรงกับวันศาสตร์ไทยหรือบุญศาสตร์ไทยของทางภาคกลางนั่นเอง